ສະບີລາຍ ສະບາຍດີ เจอกับຊ່າງມ້າງພີ່น้อง นี่แม่นຊ່างມ້າງເຮົາໜ້ອยเนาะ จบมาแต่โซเวียตหรือว่าคุยเวียดเนาะ ทักทายสบายดีในการม้างเนาะ ประกอบบ่ค่อยถนัด เพิ่นม้างเดียวถนัดเนาะ สบายดีทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็สิพาทุกคนได้เบิ่งห้องพักใบเทาเนาะ มีทอนเนาะ ว่ามันสิใหญ่ส่ำใด นี่ก็บ่ทันแล้วเด้อพี่น้อง กำลังตกแต่งเนาะ กำลังตกแต่ง นี่สิเป็นประมาณนี้เนาะ นี่ดอกไฟ ทีวี ตู้เย็น บ่ทันแล้วเนาะพี่น้อง กำลังตกแต่ง เดี๋ยวถ้าแล้วสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงว่ามันสิเป็นลักษณะใด สิงามส่ำใดเนาะ แต่ว่าวิวข้างนอกเสียเด้อ มันมีป้ายพี่น้องเอ้ย มันมาติดป้ายติดบัง อาจสิบ่เห็นถนนเนาะ ที่จริงเนี่ยมัน ถ้าบ่มีป้ายมันสิแนมเห็นถนนเนาะ รถวิ่งอยู่เนาะ นี่มีทีวี มีตู้เย็น แต่โต๊ะนี่ก็สิวางพวกกาแฟพวกอิหยังเนาะ ที่นอนแต่ละห้องก็จะเป็น 5 ฟุต 6 ฟุตเนาะ นี่กำลังจัดเตรียม อันนี้คือชั้น 4 เด้อพี่น้อง ห้องน้ำ ห้องน้ำก็คือสุดยอดเลยเนาะ นี่ใบเทามีทอน กะว่าสิเปิดกลางเดือนธันวาเนาะ นี่ก็สิเป็นประมาณนี้ มีทีวีทุกห้อง แอร์พร้อม ตัวนี้มีระเบียงพี่น้อง ระเบียง อันนี้คือห้องพักหลักร้อย ใบเทามีทอนเนาะ ก็บ่ทันได้ตกแต่ง นี่จะเป็นชั้น 4 คือหรูหราแฮงครับ นี่ไฟ นี่ปรับได้หลายระดับ สามระดับเนาะ กำลังจัดแจงอยู่ ทีวีทุกห้องเลยเนาะ ทีวี ตู้เย็น นี่ห้องก็สิเป็นประมาณนี้เนาะ อึบ อึบ อันนี้มีช่างในส่วนหนึ่ง ดอกไฟที่แม่นข้อยเฮ็ดเองเนาะ แค่เปลี่ยนออกซื่อๆ เจ๊เพิ่นซื้อดอกไฟมาให้แล้วก็เปลี่ยนออกเนาะ ห้องน้ำติดเครื่องให้เรียบร้อยเลย น้ำอุ่นทุกห้องเลยเนาะ ห้องน้ำในโตเบิดเลย นี่ก็สิแม่นงานที่ข้อยเฮ็ดอยู่เนาะ นี่เตียงคู่ตัวนี้ ทีวี นี่สิเป็นประมาณนี้ ຫ້ອງນ້ຳໃນຕົວໝົດເລີຍ ທັງເບິດ 10 ຫ້ອງເນາະ ປະມານນີ້ເລີຍ. ປຶບ ສຸດຍອດເລີຍຄັບພີ່ນ້ອງ ໜ້າສະໜາມບິນເລີຍ. ທຸກຫ້ອງແຈ່ມເບິດນະ ຍັງກຳລັງປັບປຸງຢູ່ເນາະ ບໍ່ທັນໄດ້ 100% ເນາະ ກຳລັງໄດ້ 85%. ອຶບ ແຕ່ວ່າບໍ່ມີລິບເດີພີ່ນ້ອງ ບໍ່ມີລິບ ຍ່າງຢ່າງດຽວເດ້. ນີ້ຂ້ອຍກໍມາເຕີມງານເນາະ ກໍຄືເກັບສີຂ້າງບົນ ຕິດຫຼອດໄຟ ຫຼອດໄຟເກົ່າທີ່ຂ້ອຍເອົາອອກແລ້ວ ນີ້ ທັນແລ້ວເນາະ. ຫ້ອງນ້ຳມີຫຼູຫຼາ ໃບເທົາມີທອນ. ປຶບ ຖືວ່າຫຼູຫຼາແຮງຄັບພີ່ນ້ອງ. ດຽວຕົກແຕ່ງແລ້ວ ດຽວຊິເອົາລົງໃຫ້ເບິ່ງວ່າຊິງາມສ່ຳໃດ ຊິເປັນປະມານນີ້ເນາະ. 15 ຫ້ອງພີ່ນ້ອງເອີຍ ລາຄາຫຼັກຮ້ອຍ. ໂຊຟາບໍ່ທັນໄດ້ອອກຢາຍເນາະ ເຕັມຢູ່. ຖ້າແລ້ວເນາະ ດຽວຂ້ອຍຊິອັບເດດໃຫ້ເບິ່ງວ່າຊິງາມສ່ຳໃດ. ຫ້ອງນີ້ ຫ້ອງນີ້ກຳລັງບໍ່ທັນແລ້ວຄືກັນເນາະ ຍັງຕິດວໍເປເປີ ໄຟຂ້າງບົນຕິດແລ້ວ ເຫຼືອຕິດວໍເປເປີ ແລ້ວກະໃສ່ຜ້າມ່ານ. ຕົວນີ້ຊິເປັນກະຈົກ ປະມານນີ້ເນາະ.